รอยเท้าเล็กๆ นั่น ปรากฏอยู่บนผนังห้องนอนเราตั้งแต่วันแรกที่ย้ายเข้ามา มันเป็นรอยเท้าเปื้อนดินจางๆ ขนาดเท่าฝ่ามือเด็ก แปลกตรงที่ผนังมันสูงเกือบสามเมตร จะมีเด็กที่ไหนไปเหยียบได้ เราลองเช็ดดู คิดว่าคงเป็นฝีมือเด็กซนบ้านข้างๆ แต่เช็ดเท่าไหร่ก็ไม่ออก พอตื่นมาอีกวัน รอยเดิมหายไป แต่กลับมีรอยใหม่ปรากฏขึ้นข้างๆ หน้าต่าง ใจเราเริ่มไม่ดี แต่ก็พยายามไม่คิดมาก พอค่ำลง บรรยากาศในห้องก็เย็นยะเยือกแปลกๆ คืนนั้นเรานอนไม่หลับ ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรขูดเบาๆ ที่ผนัง หันไปมองเท่านั้นแหละ เราเห็นรอยเท้าใหม่ค่อยๆ ปรากฏขึ้นช้าๆ ตรงตำแหน่งที่เสียงดัง ไม่ใช่แค่รอยเดียว แต่มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมีใครกำลังเดินขึ้นกำแพง เรากรี๊ดลั่นบ้าน แทบจะบ้าสติกระเจิง รีบคว้ากุญแจรถแล้วขับออกไปทันที ไม่คิดชีวิต จากวันนั้นเราก็ไม่เคยกล้านอนห้องเดิมอีกเลย ปล่อยบ้านว่างทิ้งไว้แบบนั้น จนถึงทุกวันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่ารอยเท้าพวกนั้นมันมาจากอะไรกันแน่ ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง